สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝนทวันพันธ์ค่ะ
ต่อชฐานิตค่ะ
วันนี้นะคะมาเอาใจสำหรับคนที่ชื่นชอบเครื่องดื่มเย็นๆ ประเภทสมูทตี้หรือว่ากาแฟปั่น วันนี้ต้องติดตามชมให้ดีนะคะ พลาดไม่ได้แม้แต่เสี้ยววินาทีค่ะ
พูดถึงนะคะเครื่องดื่มที่เป็นประเภทปั่น หรือว่าสมูทตี้เนี่ยนะคะ หัวใจหลักๆสำคัญเลย
ค่ะ
นั่นก็คือเครื่องปั่นใช่ไหมล่ะคะ
อื
แต่ว่าปัญหาค่ะหลายคนนะคะ
ม
มักจะเจอปัญหาเกี่ยวกับเครื่องปั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นการปั่นไม่ละเอียด
อืม อ๋อ
ทานไปก็ไม่อร่อยเสียรสชาตินะคะหรือบางทีค่ะใช้งานไปไปมาๆมอเตอร์ไหม้มอเตอร์เสีย
อ๋อค่ะ อืม โอ้โห แต่ว่าวันนี้ค่ะ ปัญหาทุกอย่างจะหมดไปในพริบตา เพราะว่าเรามีตัวช่วยด้วยเครื่องปั่นกาแฟ สตาร์เวล
ด้วยการทำงานของเครื่องปั่นกาแฟ Starwell ค่ะ ได้พลังนะคะสูงถึงกำลังมอเตอร์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ และให้ความเร็วรอบสูงสุดถึง สองหมื่นเจ็ดพัน รอบต่อนาทีค่ะ ควบคุมด้วยระบบดิจิตอลสามารถใช้งานได้อย่างสะดวก และยังสามารถตั้งเวลาได้ตามความต้องการ มีใบมีดคุณภาพดีถึง หก ใบมีด ทำให้คุณสามารถบดเครื่องดื่มที่ใส่น้ำแข็งได้อย่างละเอียดละมุนทุกครั้งที่ได้ดื่มค่ะ
ส่วนตัวโถทำจากโพลีคาร์บอเนตที่มีความเหนียวและแข็งแรงทนทาน ซีลเป็นระบบลูกปืน มีระบบพัดลมระบายความร้อน และยังมีพลาสติกกันน้ำซึมเข้าเครื่องด้วยค่ะ
เอาละค่ะ งั้นเราไปดูประสิทธิภาพการทำงานของตัวเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะมาทางด้านนี้เลยนะคะ
ทางนี้เลยค่ะ นี่
เอาละค่ะสำหรับเครื่องปั่นกาแฟ Starwell นะคะเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่กำลังจะเปิดธุรกิจเปิดร้านกาแฟนะคะ
ค่ะ อืม
ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะเปิดร้านกาแฟนะ ก็ต้องมีทั้งซื้อเครื่องทำกาแฟ
ค่ะ
ไหนจะเครื่องบดกาแฟ
อืม
โอ้โหลงทุนเยอะเสียเงินเสียทองเยอะเลยนะคะ
โอ้โห มากมายอุปกรณ์เลยนะอืม
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เครื่องปั่นกาแฟ Starwell เนี่ยนะคะ คุณสามารถที่จะบดเมล็ดกาแฟได้ด้วยโอ้โห
อืมโอ้โหได้ในเครื่องเดียวนี
สะดวกไหม ใช่แล้วล่ะค่ะ ค่ ราวนี้มาดูตัวเครื่องกันต่อเลยดีกว่านะคะปกติแล้วตัวเครื่องทั่วๆไปเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะดูทางด้านแกนการปั่นนะคะ
อันนี้
บริเวณตรงกลางเนี่ยถ้าเป็นเครื่องทั่วๆไปจะทำจากพลาสติก
ค่ะ อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะการทำงานก็ทำได้น้อยครั้งนะคะ
ม
อาจจะเสียแล้วก็พังง่ายด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าของเครื่องปั่นกาแฟ Starwell เนี่ยนะคะ เป็นระบบลูกปืนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะการใช้งานเนี่ยยาวนานแล้วก็ที่สำคัญนะคะ
อื ม โอ้โห
ประสิทธิภาพในการปั่นดีมากๆเลยนะคะเอาละใส่ลงไป
อ่า โอ้โห เห็นตัวเครื่องแบบนี้นะคะ เห็นแล้วนะคะว่ามันเขามีดีไซน์ที่ทันสมัยด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูฟังก์ชันการทำงานบ้างดีกว่านะ
ค่ะ
ง่ายมากๆคุณผู้ชมค่ะ เริ่มจากที่หน้าจอก่อนเลยนี่เขามีจอนะคะที่จะแสดงถึงสถานะในการทำงานแล้วก็เริ่มจากนี่ค่ะ
อื ม ค่ะ
ปุ่มเปิดปิดนะคะ on off นี่ปุ่มนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับระดับนะคะของความแรงในการทำงานนะคะ เรามีทั้ง low แล้วก็แบบ high ซึ่งสามารถปรับได้ถึง เจ็ด ระดับกันเลยทีเดียว
โอ้โห
อู้เท่านั้นยังไม่พอนะคุณผู้ชม
ค่ะ
เรายังสามารถที่จะตั้งเวลาได้ด้วยนี่เรามีปุ่มตั้งเวลานะคะ
อื ม
แล้วก็ยังมีปุ่ม
ค่ะ
pause ที่จะช่วยย้ำในเรื่องของการทำงานนะคะ ในระบบของความแรงในการปั่นได้มากยิ่งขึ้นด้วยนี
อ๋อ นี่แหละค่ะ ค่วามสะดวกสบายรวดเร็วหลากหลายระดับนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเราจะเริ่มจากการบดเมล็ดกาแฟกันก่อนเลยดีกว่านะคะ
อ่า
ขออนุญาต
อ่ามาสาธิตเลย
เปิดฝาอันใหญ่ออกเลยนะคะ นี่ก็เป็นเมล็ดกาแฟที่เราเตรียม่เอาไว้นะคะเป็นเม็ดแบบนี้เลยค่ะ
นี อื ม
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆใส่ลงไปนะคะ เพื่อทำการบดเมล็ดกาแฟนะคะ เอาละค่ะ
อืมมันจินตนาการถึงกลิ่นแล้วก็รสชาติที่จะออกมาเลยนะ
ที่ใช้แล้วล่ะค่ะ
อ่า
มีกลิ่นหอมออกมาแล้วนะคะ
นี
นี่เลยค่ะ
่ อ่าเดี๋ยวเทใส่ถ้วยคุณผู้ชมได้ดูเลย
ค่ะ
เอาละค่ะ เรามีกาแฟบดที่หอมกรุ่นแล้วนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการปั่นกาแฟให้คุณผู้ชมได้ชมกันบ้างค่ะทางนี้เลย
ค่ะ มาด้านนี้เลยนะคะ
นี่เอาล่ะ
เอาละ
เริ่มกันเลยนะคะ คุณผู้ชมเราจะเริ่มจากการใส่น้ำแข็งลงไปก่อนนะคะ
อืมนะเนื้อละเอียดมากเลยนะคะนี่
โอ้ย
โดยเฉพาะคนที่แบบอยากจะเปิดร้านกาแฟเหมือนดิฉันเนี่ยนะคะ
เหมาะมากๆ เพราะว่าเครื่องเดียวนะคะ เครื่องปั่นกาแฟสามารถบดทั้งเมล็ดกาแฟ
อืม
แล้วก็ปั่นกาแฟได้ด้วยนะคะ คือถือว่าเป็นรวมฟังก์ชันไว้ในเครื่องเดียวนะ ไม่ต้องมีแบบว่าหลากหลายอุปกรณ์นะคะคุณผู้ชม
โอ้โห
เป็นการเรียกว่าเป็นการลงทุนน้อยอะในการที่จะเปิดธุรกิจนะคะ
ค่ะ อืม
ว้าว น่ากินมากๆอู้ยคุณผู้ชม
น่าทานไหมคะ
เอาอย่างนี้เราต้องให้คอกาแฟตัวจริงคุณต๊อ
โอ้โห
ลองชิมสิคะว่าฝีมือของฝนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
น่าทานขนาดนี้นะคะ ขออนุญาตเลยนะคะ
นี่สวยเป็นไงคะ
เออหวานกำลังดีเลยอะกลมกล่อมแบบนี้เปิดร้านได้สบายเลยคุณฝนนี
ว้าว ว้าว มีกำลังใจขึ้นมาเลย
่
อย่างนี้ต้องบอกว่าขอขอบคุณนะคะ เครื่องปั่นกาแฟ สตาร์เวลล์ ค่ะนี่
ใช่แล้วนะคะและคราวนี้มาที่คนที่รักสุขภาพกันบ้างนะคะใครที่แบบว่าชื่นชอบในเรื่องของการทานน้ำผลไม้ที่เป็นสมูทตี้
อื ม อ่า
ให้สุขภาพที่ดีเราจัดมาให้หลากหลายเมนูเลยค่ะ
นี่ไงถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มจากเมนูแรกเลยนะคะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้อ่านะคะ
ค่ะ
เอาล่ะ คุณผู้ชมงั้นเรามาตกแต่งกันนิดนึง
อ่ะ
เอาล่ะงั้นขอชิมนะคุณต่อ
อ่าได้เลยค่ะ
อืม
อืมไม่แบ่งเลย
ต้องบอกว่าตัวเองเก่งมากๆ บอกสูตรนี้นะคะ อร่อยจริงๆ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการที่ทำให้เราเนี่ยดูอ่อนเยาว์ดูสาวขึ้น แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย
อืม ค่ะ
โอ้เยี่ยมจริงๆเลยเมนูนี้เยี่ยมค่ะ
อ่าเอาละโชว์คุณผู้ชมไว้ทางด้านนู้นเลยนะคะ
อ่า
เอาละค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาถึงเมนูต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ อีกหนึ่งเมนูเครื่องดื่มสมูทตี้กับ Orange Smoothie ค่ะ
ดีเลยค่ะ งั้นเริ่มเลยนะคะ
ค่ะ มาเลย
อย่างนี้พูดถึงคนที่ทำธุรกิจนะคะคือแบบว่าเราสามารถเนรมิตได้อย่างหลากหลายเมนูแบบนี้นะ
อืม
คุณผู้ชมขาขายดีแน่ๆ
ใช่ค่ะ โอ้นะคะ เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่ชิมอ่ะ
<laughs> อุ้ยน่าทานมากๆน่าดื่มมากๆ
ขออนุญาตชิมได้ไหมคะคุณฝนอ๋อนะคะ
อ้าว ลองเลย
อื
ฝีมือของตัวเองเป็นไงคะคุณต่อ
ม กำลังดีเลยอะค่ะ มันจะมีแบบว่าความหอมนะคะ
อื
แล้วก็จะแบบว่ามีตัดรสเปรี้ยวนิดๆด้วยน้ำมะนาวอืม
ม โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ นี่คือ สอง เมนูเท่านั้นเองนะสำหรับสมูทตี้นะคะ
อืม
น่าทานแล้วก็น่าดื่มขนาดนี้ เอาล่ะ ทีนี้ยังไม่หมดนะคะเรามาต่อกันที่เมนูต่อไปกับเมนูนี้นะคะ
ค่ะ
Mixed Fruit Smoothie ค่ะนี่
อ่า
เมนูนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นสูตรที่จะช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์
อืม
ให้กับร่างกายของเรานะคะ ช่วยล้างลำไส้ได้
ค่ะ
ใครที่มีปัญหาเนี่ยนะคะ ในเรื่องของลำไส้หรือว่าระบบขับถ่ายอาจจะไม่ค่อยดีเนี่ยนะคะ เครื่องดื่มแก้วนี้เนี่ยจะช่วยได้ค่ะ และเจ้าของก็ต้องเป็นผู้ชิมนะคะ คุณผู้ชมค่ะ
<laughs> เชิญเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคุณฝนโอ้ยคุณกินไม่หยุดเลยอะแบบเนี้ย
อื ม อืม อร่อยมากค่ะ เพราะว่าเราจะได้กลิ่นของกล้วยหอมด้วยนะคะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย
อืม
เมนูนี้อร่อยแท้ๆเลยนะคะ ด้วยเครื่องปั่นกาแฟ สตาร์เวลล์ ค่ะนี่
เอาละค่ะได้อีกหนึ่งเมนูเครื่องดื่มสมูทตี้กันไปแล้วนะคะ
ว้า
ยังไม่หมดค่ะ
ว
ยังมีอีกหนึ่งเมนูสมูทตี้สุดท้ายนะคะ ที่เอามาฝากคุณผู้ชมค่ะ นั่นก็คือ
ค่ะ
green tea smoothie ค่ะ
ว้าว
ดิฉันขออนุญาตชิมให้นะคะคุณฝน
<laughs> โอ้ยสวยจังเลยนี
อ๋อนี่ละค่ะ
่ โอ้โห
ทานได้นะคะ
เป็นยังไงคะคุณต๊อ
หืม อร่อยอ่ะ
อื
นะคะ ขอทานต่อเลยละกัน
ม <laughs> นี่แหละค่ะคือเมนูสมูทตี้นะคะ เดี๋ยวเอามาวางไว้ตรงนี้เลยนี่
อร่อยอร่อย
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นเพียงแค่เมนูเครื่องดื่มปั่นเท่านั้นนะคะ ยังได้คุณภาพยอดเยี่ยมขนาดนี้ แต่คุณต๊อเชื่อไหมคะว่าไม่ใช่แค่เครื่องดื่มเท่านั้นนะเครื่องปั่นกาแฟ
อืม
สตาร์เวล ค่ะ ยังสามารถเนรมิตเมนูนะคะ ปั่นอาหารได้อีกด้วย
โอ้โห ของคาวก็ทำได้เหรอคะ
ถูกต้องถ้าไม่เชื่อนะคุณผู้ชมตามมาทางด้านนี้เลยค่ะอ่า
มาเลยเอาละนะคะ คราวนี้นะคะมาถึงแบบว่าของคาวกันบ้างดีกว่านะคะนอกจากที่สามารถเนรมิตเมนูเครื่องดื่มได้แล้ว
อืม
มาดูกันค่ะ เรายังสามารถที่จะปั่นเนื้อหมูหรือว่าบดหมูได้ด้วยนะคะ
อืมเอาล่ะต้องทดสอบกันนะคะนี่
โอ้โห นี่มีติดครัวที่บ้านไว้นี่แบบสบายมากเลยนะคะ
อืม
เอาละนี่
อ่า การทำงานก็ง่ายมากเลยค่ะคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ เราก็มาเลือกกดปุ่มเลย
ค่ะ โอ้
อ่า
เสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะมาดูกันดีกว่าค่ะว่าละเอียดขนาดไหนนะคะสำหรับหมูบดนะคะนี่
นี่
ละเอียดมากๆ นี่
โอ้โหคุณผู้ชมดูสิคะว่าเครื่องปั่นกาแฟ
โอ้
สตาร์เวล เนี่ยนะคะ คือเขาสามารถบดเนื้อหมูได้ละเอียดขนาดนี้เลยนะคะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเขาใช้เวลาที่รวดเร็วมากๆ
ว้าว
ใช้เวลานิดเดียวเอง เพราะฉะนั้นจะทำให้คุณเนี่ยประหยัดเวลาในการเตรียมอาหารแล้วก็ในการทำอาหารด้วย
ไปแล้ว
ยังไม่พอแต่เพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ นอกจากที่เราจะสามารถบดเนื้อสัตว์ได้แล้วนะคะ เรายังสามารถบดเครื่องแกงได้ด้วย
อื
นี่ไม่เชื่อใช่ไหมคะ
ม
งั้นเรามาพิสูจน์ด้วยกันเลยค่ะ
ค่ะ
เครื่องแกงนะคะ เรามีอะไรบ้างคะ เราก็มีพริก นี่นะคะ มีพริกแห้งนะคะ ทั้งเม็ดเล็ก
ค่ะ
เม็ดใหญ่นะคะ ใส่ลงไปเลยนี่อ่าแล้วก็มี
ข่าค่ะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็มีตะไคร้ด้วยนะค่ะ
นี อ่าใส่ลงไปแบบนี้เลย
ค่ะขอกระเทียมสักนิดนึงค่ะคุณฝน
อ่าขอ
อันนี้คือหอมแดง
ขอหอมก่อนได้ไหมอี้
ได
รูดลงไปแบบนี้จะได้หอมๆนะอืมอ่า
เพิ่มความหอม อ้าว น่าจะได้แล้วนะคะ
อ่าขอกระเทียม
เอาละ เรียบร้อยค่ะ
ทีนี้เนี่ยเราจะต้องเพิ่มน้ำไปนิดนึงนะคะ เขาจะได้บดกันได้ละเอียดมากยิ่งขึ้น
เอาละ
อ่าแล้วก็ช่วยเพิ่มรสชาติด้วยนะคะ เริ่มแล้วนะคะ
ค่ะ โอ้โห ไม่ต้องเสียเวลาโขลกพริกเองเลยอะคุณฝนสะดวกมากนะคะ
ถูกต้องสะดวกสบายแล้วก็ไม่ต้องเลอะมือด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เอาละนะคะ เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้ว
นี่ละค่ะ
โหดูสิคะอย่างนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสะดวกสบายในการทำอาหารด้วยนะเตรียมอาหาร่นะคะ
เห็นไหมคะ ว้า ว ใช ค่ะ
นี่โหดูสิคะไม่น่าเชื่อนะคะว่าเครื่องปั่นกาแฟจาก สตาร์เวล เครื่องนี้นะคะจะสามารถช่วยทำให้เราเนี่ยทำอาหารคาวได้ด้วยน
อืมนะคะอเนกประสงค์จริงๆอ่ะคุณฝนโชว์ให้คุณผู้ชมดูนิดหนึ่ง
ี่ อืม โหคุณผู้ชมดูสิคะพริกแกงของเราว้าว
อืมหอมนะ
หุยหอมมากจริงๆอยากจะไปกินกับข้าวเปล่าเลยนะเนี่ย
โอ้โห <laughs> พร้อมจะเข้าครัวได้เลยนะคะ
อ่าเป็นยังไงกันบ้าง
เอาละค่ะ นี่ก็เป็นแบบว่าหลากหลายเมนูนะคะ เอาใจคนที่รักการทำอาหารโดยเฉพาะค่ะ
ค่ะ
คุณสามารถจะเนรมิตเมนูมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มกาแฟบดกาแฟนะคะ
อืม
หรือว่าจะเป็นเครื่องดื่มแบบสมูทตี้ของคาวหรือแม้กระทั่งเครื่องเทศก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ อืมถูกต้องค่ะในส่วนของการทำงานนะคะก็ง่ายนิดเดียวนะคะเพียงแค่คุณผู้ชมนะคะเททุกอย่างลงไปแล้วก็กดปุ่มเหมือนเดิมเองนะคะและสิ่งสำคัญทราบหรือเปล่าคะว่าการทำความสะอาดนั้นก็ง่ายนิดเดียวเองค่ะ
อืม ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับเครื่องปั่นกาแฟ สตาร์เวล นี่นะคะ ช่วยให้คุณสามารถเนรมิตหลากหลายเมนูได้ เพียงใช้เวลาไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้านะคะพลาดไม่ได้กับเครื่องปั่นกาแฟ สตาร์เวล วันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ